เดี๋ยวสิ
I'm the jump master. Follow my lead.
โอ้โห ตรงนี้อีกแล้วเหรอ
Follow me to victory.
ไปจ้าเดี๋ยวพี่ปืนใหญ่
มันฮอปมันเหยินมันฮอปมันเหยิน
พี่มาเอาปืนใหญ่เลยวะ ทั้งหมด
ลงตรงนี้เนี่ย
We'll be well positioned there.
เออ
We'll be well positioned there.
แยกกัน
หนูไม่อยากแยกจากพี่อะค่ะ
ไปเถอะลูก ไปหาปืนที่ดีเถอะ
หนูไปหาผู้ชายคนอื่นเลย
โอ้โหปืนเหี้ยจัดเลย
เตี้ยเตี้ยนี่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 นี่นี่อันนี้
อะไรวะ เอาแลกกันเอามาแลกเอามาแลก
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยเมาส์แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเมาส์แดน
กดชิปดิชิปแท็บดิ เออ เดี๋ยวทิ้งให้ เอา
ไม่ต้องไม่ต้อง
เนี่ยแหละแล้วโถ
โอ้โห เฮีย
ของดีโถ
มึงทิ้งของดีให้กูเลยเหรอ
เอาไปเลยขวาก่อนขวาก่อน
Enemy in the distance.
งี้ก็หมดอะดิทิ้งของดีให้กูอ่ะ
หนู มีแต่ลูกซองว่ะ พี่ปืนแล้วลูกซอง
ก่อแตก
Reloading.
เอาเลย
Let's put you in a box. Awesome.
ก่อแตกข้างนอกข้างนอก ตัวนั้นน่ะตัวจริงเลยตัวจริงเลย ประตูตัวนึง
Enemy on me.
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นหลังจะเข้าหลังจะเข้าหลังจะเข้า
Enemy.
หลังจะแตก หลังน็อก
Cut down an enemy.
บนหัวยิง
กูจะตาย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อุ้ยพี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่เป็นไรกดตายกดตายได้เลย ตายได้เลยตายได้เลย
นิดเดียวแบบนี้มากๆอะ
น็อกน็อกน็อก
นิดเดียว
ตีหลังลงหลังลง
ล่วงแล้วล่วงแล้ว น็อกสองตายหมด
So many enemies. None stood a chance against me.
สวย ครับลงมาเอาเกิด
One less enemy.
เจ้ลงมาที่เดิมนะเอาเกิดเอาเกิดเก็บด้วยเหลืองๆอ่ะ ผมเองผมเอง
ตีบนหัวฝั่งนี้บนหัวฝั่งนี้บนหัวฝั่งนี้
หย่อนระเบิดหย่อนระเบิดหย่อนระเบิดให้
Caught
โดดมาตัวหนึงโดดมาตัวหนึง น็อก
Cut down an enemy.
ผมปาด
โอ้ยจะโดน
ขึ้นบนเลย แป๊บนึงแป๊บนึงเอาแม่งก่อน
Shields depleted.
สัตว์ สวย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  อีกตัวนึงอีกตัวนึง
I now
สามเลย
you an enhanced weapon.
สวยหลังเข้าหลังเข้าเดี๋ยวเติมให้
ข้างหลังข้างหลังพี่
Time to find you.
โอ้ยหนูโดน
น็อกน็อกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกตมา ไม่อยู่ มึงมาไหวกับพี่ได้ไงวะน้อง พี่แอดไอ้สัตว์
Reloading.
พี่แอสจัด
พี่ลองแอดโอ้โห
กู ตาย
Bound by my taking fire.
ลงไป
เหี้ย มาดิ
Like a rat in a trap.
มาดิ แอด
Enemy shield cracked.
กำลังลง
มาได้มาเติมหน่อยปั๊มอยู่
Recharging shield.
พี่ตี้ที่เดิมที่เดิมที่เดิมพี่ตี้
เห็นแล้วเห็นแล้วถอยมานิดนึง
ถอยก่อน
พี่รับต่อ ผัดกันเก็บ
ตีหลังเข้าหลังเข้าฝั่งนี้เข้า
น็อกข้างบนหลังคา โอ้ยไกลๆยิงกูอีก
เหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัว
เหี้ยกูโดนอะไรเนี่ย โอ้ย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 
หนูยังไม่ได้ปืนที่ชอบ
ลงละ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 
ในบ้านตัวหนึ่ง
So fast.
เจ๊
Time to bind.
ช่วยเจ๊ก่อน น็อกน็อกน็อก
I'm under fire.
โอ้ยบนหัวยิงวิ่งเยี่ยม
Shield.
โอ้โหมาเจอตองไอ้สัตว์เอ้ยหลัง
แม่งไล่ยิง พี่ไป น็อกดิสัตว์
Enemy
ว้าว
shield
ไปไหนดี
there to give us an edge.
แย่มาก
โอ้โห เรียบร้อยกูโดน โอ้โห เจ๊ระวัง
ห่วยเอ้ยแม่งไม่รู้จะไปลงตรงไหนเลยเยอะมาก
ขอ 5วิขอ 5วิ 3วิขอ3วิขอ3วิ ขอวิเดียว
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
กดตายเลยเจ๊กดตายเลยเจ๊กดตายเลย เออ เดี๋ยวลื้อเดี๋ยวลื้อเดี๋ยวลื้อข้างบนก่อน
I am the last one remaining.
ลื้อข้างบนก่อนแป๊บนึงข้างบนเปรี้ยว เหลือเกินไม่รู้เปรี้ยวเฮียอะไรนักหนา
I will not allow myself to fall so easily.
เดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์ มา
Enemy shield.
ไม่รอด นี่ไงไอ้สัตว์กูมาเซอร์ไพรส์แล้วอีดู
ตีตีตีมาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว
Enemy down.
นี่ไงไอ้สัตว์ อ้าวนี่
ข้างบนพี่
ตีหลังเข้าหลังเข้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่รู้แบบ
ตายดิเฮีย
Enemy shield cracked. The phase tear.
อุ้ยกูมาหาใครเนี่ย ชิบหายแล้ว
Our squad mate fell.
ข้างบนเยอะสัตว์หมา
Avenge them.
สวยเอาของมามอบให้กูถึงที่ อ้าวสวย
Reloading.
สวยอีก
Recharging shield.
เจ๊หลังเข้า
Enemy
เจ๊หน้าเข้า
I'm under fire.
ไม่ใช่หลัง น็อกอีก
หนูยังไม่ได้ปืนเฮียอะไรวะเนี่ย ยิงไม่โดน
อุ้ยหลังหลัง อุ้ยอุ้ยพี่เบรกก่อนเบรกก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
I hope for your sake
เบรกก่อนครับเบรก ก่อน
that wasn't supposed to impress me.
โอเคโอเคต่อเลยต่อเลย
อยากได้ปืนใหม่ ว่ะ
Try to destroy me, but I keep
หาตามกล่องศพเจ๊แต่ว่าต้องรีบ
ฮะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมปิดให้ข้างบนอ่ะ
อุ้ยหนูโดนโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ผมเห็นแล้วข้างบนอ่ะผมเห็นแล้ว เอาแม่งก่อนไอ้เหี้ยนี่แม่งห้าวไอ้สัตว์
Rumors of enemy shield cracked.
เวียไอ้สัตว์ ตายเลยมึงไอ้เหี้ยเดินโง่ๆอย่างงี้
โอ้ยเอ้ยกูตายว่ะ
แอดเหรอแอดเหรอแอดเหรอ
This will bind the got them.
อ๋อว้าไปหาแอด ว้าไปหาแอด ไหวเปล่า ไหวนะโอเค
Reloading.
ให้สัญญาณกันหน่อย
ไม่ไหวอ่ะ
อุ้ยไหวดิ
<laughs>
พี่โหมหาเทพมาแบกขนาดนี้
Shooting.
I shattered an enemy shield.
โดนแอดไอ้สัตว์
This will bind them.
เละมึงกูบอกเลย
Got them.
มุมเนี้ยหมดแล้วพี่เหลือมุมนี้ละ
Target spotted. Far.
กำลังลงกันอยู่ ไหลไปไหลไปไหลไป
Another squad is on us. Recharging shield.
สายตัวหนึ่งนะสายตัวหนึ่งในบ้าน ขวาตัวหนึ่งลงนะขวาลงนะ ขวาเคาะขวาเคาะ
These ties bind.
ผมปิดขวาให้
Enemy shield.
น็อกหนึ่ง
นี่ไงพี่
One less enemy.
น็อกสอง
Another squad is on us. Cut down an enemy.
แอดขึ้นข้างบนหลังคา
Shield bind. Caught like a rat in a
ล็อกขา เพื่อนมันตามไป
Tearing away.
แอดน็อก ตรงเจ้ตรงเจ้น็อก
Enemy.
น็อกสอง
Another taken down.
สามเลย
Recharging shields.
สายเข้า
Enemy close. One left.
ผมปิดให้ สวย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  น็อก ในบ้านผมในบ้านผม
None stood a chance.
หลังคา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  สวย
I now have an enhanced weapon.
หมด
โหเฮีย
ไอ้สัตว์
Was all that remained.
ว้า
To recharge my shields.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย ไงอะไอ้สัตว์13 คิว
ฮะจริงเหรอ
<laughs> ขวา แป๊บนึง รอก่อน เดี๋ยวเราอัดวิดีโอแล้วด้วย
เห็นแล้ว มาแล้วมาแล้วขวาตี้สองตัว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคขวา ผมปิดขวาให้ก่อนเลย
A tear
แป๊บนึงรอแป๊บ ผมปิดให้ น็อกไปแล้วตายเหลืองหลัง เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ช่วยผมยิงเสาหน่อย
เฮ้ยหลังเข้า
แตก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 
โอ้แตกหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
อุ้ยพี่ไปได้ปะ
ตีเข้าบอลเท่ากู
I've been down.
ไป ไป
I stand alone. Now is the time.
สวยสวยสวยไปลองบ้านก่อน
I'm under fire.
โอ้โหให้เจ๊เกิดไปพี่ยื้อไว้ ให้เจ๊เกิดก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอโดดออกอีกรอบ ปิดบ้านในบ้าน หลังคา ให้มันซ้ำผมให้มันซ้ำผมให้มันซ้ำผม เจ๊เกิดพอดีเลยเจ๊ไปเกิดไกลๆเลยนะ
เดินไปเกิดในวงได้ปะหรือว่า
ขยับไปเลย เออขยับไปเลยขยับไปเลย พี่เล่นไปพี่เล่นไป
Along.
ได้ตัวหนึ่ง หน้าอะไรไม่หมด
Enemy
เรื่อยๆแล้วมึง หมดแน่เมื่อกี้
They can't keep me down.
ไม่หมดอ่ะดิกูก็อยากให้หมดนะกูก็หมั่นไส้เหมือนกันแหละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่หลอยอยู่ข้างบนอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์จิ้ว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 อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวรอข้างในกันก็ได้
I have returned.
ตกใจ
Only a fool would consider me bested.
เจ๊เขายิงพี่เว้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
ตกใจก็ตอนแรกที่หนูลงมามันไม่มีใครอ่ะแล้วเดี๋ยวขึ้นไปอ้าวเจอเฉย
กูตกใจเลย อยู่ดีๆก็ยิงเฉย ก็ว่าตกใจ
ไอ้เจ๊เขายิงทุกคนอ่ะ
ตกใจแล้วนิ้วมันลั่นอ่ะ
มาจากทางนี้มาจากนี้
Target spotted far off.
เฮ้ยขยับไปดักดีกว่า ทำไมเว้ย 3,000แล้วเว้ยจะ 3,000 แล้ว ขออีกร้อย มาแล้ว หลังคาเหรอ
ตาม
ควายควาย ได้เอ๋ไอ้เหี้ยมาทำอะไรตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้บ้านนี้พี่ดิ
One less enemy.
พี่เห็นละ
ตรงนี้ด้วย
น็อกดิสัตว์
Another enemy fallen.
เฮ้ยข้างบนหลังคาพี่
ยิงให้ก่อน
ตัว
น็อก
Enemy.
จะหมดจะหมดเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตรงพี่ปะหมดหมดไม่หมดเหรอ
Less enemy.
หมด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 
เหลืออีกที่เดียวเหลืออีกที่เดียวเหลืออีกที่เดียวเฮ้ยมันลงตรงนี้เลยเฮ้ยแบตหลังนี้หลังนี้พี่อีกที่หนึ่งอ่ะ
เหลือที่เดียวเหลือที่เดียวข้างบนหลังคาเดี๋ยวผมพี่ขึ้นเลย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 มีตัวนึงมีตัวนึง เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย มันอยู่ในบ้าน โอ้โหมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
กลัวก่อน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 
ออกก่อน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 
เนี่ยเดี๋ยว พี่เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
Going to phase.
ได้ ตีมาดู แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยมันวิ่งมานี่แล้ว
เกิดแล้วจะเกิดแล้วใจเย็นใจเย็นจะเกิดแล้วจะเกิดแล้วออกก่อนออกก่อน
เข้าวงอยู่
มา ค่อยๆมา พี่เดี๋ยวผมไล่หลังให้พี่ดักเลยพี่ดักเลยเดี๋ยวผมไล่หลังให้ พี่ดักเลยพี่ดักเลยพี่ดักเลยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
โอ้
โอ้ยไปไม่ได้เฮีย ติดคุยเลยวะไอสัตว์
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
โอ้ยผมติดอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ข้างๆหนูไอ้เหี้ยอยู่นี่อยู่นี่นะอีกตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Close.
อุ้ยพี่อยู่เฉย
This fight isn't over.
พี่เล่นดิพี่เล่นดิ น็อก
เฮ้ยอ้วง
I shattered an enemy's shield.
อยู่ฝั่งนี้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 
Aren't easily broken.
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอ้ยมันไปไหน
ข้างล่างลงข้างล่างเดี๋ยวช่วย ไปไหนแล้ววะ
สายผมสายผม
Target here. Shield cracked.
ไม่ใคร แล้วใครฟื้นอ่ะ
Cut down an enemy. Reloading.
เฮ้ยข้างล่างเราข้างล่างเราพี่
ตรงไหน
ข้างล่างเนี่ยข้างในบ้านน่ะ
ไม่เอา 5,000 แล้ว
อุ้ย สวยเอ้ยมันติดวง
Phase tear.
ติดวง ไปไหนแล้ววะ
เว้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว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 
Enemy down.
ไหนวะพี่
อยู่ไหนอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ก็แตกอูบิบเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าอูบิบเข้าอูบิบเข้า
คุยเดินวนบ้านอยู่เนี่ย
Replicator far off. It could be of use.
<laughs> ไอ้เหี้ยคือมองหาอยู่บ้านไหนวะข่วย
ดูสกอร์นะครับดูสกอร์ผมนะครับ
You are the Apex Champions.
สายตาเนาะ เล่นกับใครก็ไม่แต่คนไล่ไปตัดแว่น
เท่าไหร่